DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่าเป็น playlist ของวันหยุดของใครหลาย ๆ คนนะคะ ขอบคุณที่เลือกเพลงกันมานะคะปิดท้ายกันที่ฮอร์โมน มันพุ่งพล่านค่ะ เพราะว่าน่าจะเตรียมตัวเที่ยวกันอย่างสบายอารมณ์เพื่อนอ้อมยังส่งข้อความมาเลยอ้าวจัดรายการเนาะ <laughs> แล้วก็ส่งชุดข้อมูลมาเพิ่ม เพราะว่าคุยกันว่าเฮ้ยมันมีที่ไหนมั่งเพราะเราต้องถามเพื่อนเราไงสายพวกเดินสายว่ายังไง ว่าเฮ้ยที่ไหนมีอะไร พอนางเห็นว่าพูดเรื่อง เล่นที่ไหนอะไรไงนางก็ส่งข้อมูลมาเพิ่ม ไม่รู้เพิ่มให้เพื่อนพูด หรือเพิ่มให้เพื่อนไปเที่ยว <laughs> เอาจริงๆมันมีหลายที่นะคุณผู้ฟังเอามันวันนี้แล้วมันมีแบบ part ของคอนเสิร์ตมันเกิดขึ้นเยอะมากอ่ะใครถนัดแบบไหนใครชอบแบบไหนอ่ะถ้าชอบแบบเกาหลีไปนู่นเลยจ้า Waterbomb ใช่ไหม ชอบฝรั่งก็ไปนู่นเลยจ้าไปพัทยาตอนนี้ไป Cardi B เนี่ย Chris Brown ใช่ไหมล่ะก็ไปกันชอบอะไรก็ไป EDM ก็ไปโอ้ ชอบกินก็ไปหาอะไรกิน มันก็จะมีของกงของกินอีกเยอะนะแต่ถ้าชอบแบบอยากไปเจอธาตุทองสาวแนะนำว่าข้าวสารน่าจะได้เจอแน่นอนทางเรานี่อาจจะไม่มีธาตุทองสาวให้เปิดมีอย่างอมเพลงอื่นก็ขอกันไปก็แล้วกันนะคะยินดีค่ะสำหรับใครที่ขอ PP มาบางคนไม่ได้ตั้งใจจะขอเลยนะแบบคงแบบเกรงใจอะไรเงี้ยทางเราเปิดให้ค่ะทางพี่มีบริการต่อกันที่มากองรวมกันตรงนี้มาใครที่ไม่หยุดงานมากองตรงนี้มาแล้วก็ชอบใส่ใจและปิดกันที่ฮอร์โมนนะคะคุณผู้ฟังคือเมื่อสักครู่เนี่ย ได้ดูข่าวในทีวีจริงๆนะเห็นแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว อ้อมเชื่อว่าหลายๆคนก็ได้เห็นอันก็คงเห็นเรื่องของคุณสอดอสไตล์แอลของอ้อมนะ ก็เขาเป็นคนหน้าตาน่ารักเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใครๆก็รู้จักเขาแต่สิ่งที่มันน่าสนใจคือเขาออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ติดพนันใช้คำว่าติดพนันได้เลยอะเนาะคือเส้นได้สอดอของเราเขาไลฟ์นะคะเมื่อวันก่อนเมื่อคืนปะหรือเมื่อเช้าเนี่ยแหละ ว่า ไลฟ์วันไหนวะ วันก่อนใช่ไหมไม่ใช่เมื่อเช้าอะแต่ว่า คือประเด็นเขาไม่รู้หรอกอะไรมันจุดสำคัญมันอยู่ที่3 เดือน3 เดือนครึ่ง เขาใช้เงินไปกับ การเล่นพนัน อยู่ที่25 ล้านบาทคุณผู้ฟัง ยอมรับว่าตอนฟังอ้อมไม่ได้ตกใจรายได้เขานะ ไม่ตกใจรายได้เขาเลยอินฟลูเนี่ยอ้อมไม่ตกใจแล้วสอดอนี่ตัวท็อปเลยนะเพราะว่าคนตามเขาเยอะมากแล้วน้องเขาก็ทำของเขาได้ดี คืออ้อมไม่ได้ตกใจรายได้เขาแต่อ้อมคิดว่าการเสียเงินกับการเล่นพนัน25 ล้านภายใน3 เดือนครึ่งอ่ะ โหอย่างโหดแล้วมันสูญเสียเงินเสียอยู่แล้ว แล้วแฟนก็คงอึดอัดอ่ะแฟนก็คงไม่รู้จะห้ามยังไงอ่ะสมมุติว่าแฟนไม่ใช่คนที่แบบจะตามใจแล้วมองเห็นว่าความไม่ถูกต้องและพยายามห้ามอ่ะคุณฟังการที่เรามี partner มีคู่ชีวิตหรือมีเพื่อนในชีวิตอ่ะ บางทีการเสี่ยงพูดและขัดใจไม่ใช่ง่ายนะอันนี้ก็ยากอยู่เหมือนกันแต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่า เขาไลฟ์กับ TikTok เนี่ย บอกว่าเขาติดแค่3 เดือนครึ่งนะคะก็หมด25 ล้านอย่างที่บอกเขาบอกว่าหากนับรวมปีที่แล้วที่เสียไป10 ล้านก็เท่ากับว่าหมดไปแล้ว35 25เนี่ย3 เดือนครึ่งเฉพาะปีนี้นะคะไม่นับ10 ล้านเขาเล่าคร่าวๆนะคะว่าเขาใช้ไปเนี่ยเขาบอกว่าตอนเล่นเนี่ยไม่ได้คิดจริงๆคุณผู้ฟัง เล่นพนันน่ะไม่ได้คิดง่ายหรอก และยิ่งถ้ามีเยอะเสียเยอะโปะเยอะเขาบอกว่าโยนเงินลงไปก็300,000 3 ครั้งก็900,000แล้วบอลอีกบินละ500,000 6 บินก็3 ล้านคุณผู้ฟัง และ อาจจะมีคนบอกว่าอ่ะทำไมไม่เอาไปซื้อของนู่นนี่นั่นในระหว่างที่เขาไลฟ์เขาก็บอกว่าตอนเสียไปแล้วอะ เขาอาจจะคิดแหละได้ว่าเอาไปซื้อแต่คุณผู้ฟังเวลาที่เรากระโดดลงสนามพนันน่ะ มันคิดไม่ทันหรอกไม่ต้องอะไรนะอันนี้ คือเขาเรียกว่า มันน่าสนใจตรงที่ หนึ่ง อ้อมก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเขาเล่นพนันออนไลน์ตำรวจจะตามได้ไหมและล่าสุดบิ๊กโจ๊กจะเชิญเขาเข้าไปคุยถึงเรื่องของข้อมูลซึ่งอ้อมว่าดีนะ และจับให้ได้เขาเล่นเขาอาจจะไม่ถูกแต่เขาก็เป็นเหยื่อของการถูกหลอกให้เล่นแต่ก็คือเต็มใจเล่นอ้อมไม่รู้มีโทษหรือเปล่าคนที่เล่นแต่คนที่ทำเว็บพนันน่ะต้องผิดน่าจะสาวไปได้อ่ะอันนี้ก็เรื่องนึงกับอีกอันนึง เวลาคนบอกว่าทำไมไม่เอาเงินไปทำอย่างนั้นอ้อมเข้าใจว่านั่นคือความปรารถนาดีและหวังดีแล้วมันคือเรื่องจริงหมดเลยนะคะแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เหมือนคนที่บอกว่าทำไมต้องกินเหล้าวะทำไมต้องเจ้าชู้คุณผู้ฟังไอ้คนที่ทำบางทีมันรู้ทุกเรื่อง แต่เมื่อมันติดใจในสิ่งนั้นมันถอนตัวยากเขาถึงบอกอย่าได้เข้าวงการ ของที่มันไม่ควรตั้งแต่แรก อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้ว่ามันไม่ควรมันไม่เหมาะมันไม่ดีอย่ากระโดดเข้าไปมันไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดการพนันนี่มันหมดยิ่งกว่าหมดอีกอะ ไม่ต้องอะไรคุณผู้ฟังอ้อมเนี่ยเล่นเกมออนไลน์ อ้อมก็กดเกมและเกมอ้อมคือเกมอะไรเกมคาสิโนจ้ะ เกมคาสิโนกดเหมือนกัน แต่นี่นะเล่นไม่ควักตังค์นะเพราะว่าไม่เอาหมายถึงว่าต่อให้เป็นเกมไม่ได้เงินจริงด้วยนะอ่านทำหน้าเอื่อม คือประเด็นมันอยู่ที่ ขนาดเล่นเงินฟรีเงินเหรียญในนี้นะ หลังตึงไปหมดเลยว่าตอนที่กดแล้วมันอ้าวไม่ชนะสักทีอ้าวไม่ชนะอีกอะไรวะไม่ชนะ10ตาละ11ว่ะ12คอหลังปวดตึงยิ่งกว่าจัดรายการ3 ชั่วโมงอีกอะตึงไปหมดตอนที่แบบลุ้นว่าแบบได้ไหมเอ้าทำไมมันไม่หมุนมาอันนี้อะทำไมอะ แต่นี่มันคือเกมไงมันเกมจริงๆมันไม่ใช่การพนัน ถามว่าเขากินเงินเราได้อย่างมากก็คือเอาเงินจริงของเราเนี่ยไปซื้อเหรียญเติมในนั้นซึ่งมันไม่ได้เป็นการพนันมันคือการเล่นเกมแต่ผ่านการหมุนอะไรเพี้ยนๆของอ้อมไปแบบนี้อ้อมชอบของอ้อม แต่คือประเด็นคืออ๋อถ้าเราเขามีล่อใจเราได้ขนาดที่ว่า ถ้าเราเบสเยอะขึ้นของรางวัลจะใหญ่ขึ้นแน่นอนแล้วมีเอ็กซ์ตร้าอันนี้อย่างนู้นนู้น อ๋อ สิ่งหนึ่งที่เรียนรู้คือแผ่นหลังตึงไปหมด ไหล่ขวาและนิ้วเขาจะล็อกอยู่แล้วคุณฟัง อ้อมถึงบอกว่า นับถือใจคนที่เล่นพนันจริงที่ใช้เงินจริงๆอะ ทำได้ไงวะเนี่ย นี่ขนาดไม่มีอะไรตัวแบบนั้นเลยแล้วถ้าไม่พอใจตัวเองก็ delete แอปออกไงถ้าถึงจุดหนึ่งทนไม่ได้เอาแอปออกอย่าไปสนใจมันเอาแอปออกไปก็จบ แต่คนที่ลงไปอย่างนั้นเอาจริงๆถ้าคุณไม่ได้กู้หนี้ยืมสินใครก็เท่ากับว่า คุณขาดทุนเงินทุนในชีวิตของคุณแหละแต่สิ่งที่ตามมาคือคนรอบข้างเดือดร้อนหรือเปล่าบางคนอาจจะบอกว่าคนรอบข้างฉันไม่เดือดร้อนฉันมีเงินให้เขาแล้วแต่อ่ะก็คุณเดือดร้อนตัวคุณเอง ก็ยังถือว่าโชคดีที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนและเจ็บปวดก็เป็นบทเรียนของตัวเองอะนะคะแต่มันมีหลายครอบครัว เลยจำนวนไม่น้อยที่หมดตัว ที่หมดทั้งชีวิตหมดทั้งครอบครัวหมดแล้วก็หมดอีก ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสหาเงินไปเล่นและได้คืนเขาบอกว่านักพนันอาชีพเนี่ยถ้าเป็นนักพนันอาชีพเขาจะมีขอบเขตเลยว่าวันนี้เขาจะเล่นอยู่ที่เงินเท่านี้เขาเล่นเป็นอาชีพนะคะเล่นเท่านี้ ถ้าได้เขาก็เลิกได้เท่านี้เขาก็มีจุดของเขาและหรือเสียเท่านี้เขาก็จบแต่เราผู้ซึ่งไม่ใช่เป็นอาชีพเราเป็นมือสมัครเล่นเล่นด้วยความโลภ อย่างเราเนี่ยถ้าอ้อมก็เป็น พอเสียปุ๊บให้มันต้องเอาคืนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไปเรื่อยๆไม่ยับยั้งชั่งใจแต่คนที่เขาเป็นมืออาชีพอ่ะ เขาจะรู้ limit เขาวาง limit แล้วได้ก็เลิกเสียก็เลิกเพราะฉะนั้นนั่นคือการประกอบอาชีพของเขาแต่ถามว่าทำได้ไหมง่ายไหม <laughs> บอกเลยว่ายาก
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริกมิสเตอร์สลิมและ BBLAM Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
พุทโธพุทโธค่ะเจอกันทุกคืนวันพุธไม่ว่าจะเป็นพุธไหนคุณก็ได้เจอกับ3ดีเจของเราแล้วเจอไปด้วยกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริกมิสเตอร์สลิม BBLAM Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชียค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ